โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเนสซีโร่ทีวีนั่นเองนะวันนี้เรามาอยู่กับ Gangstar New York นั่นเองนะครับผมเป็น ใช้ Unreal Engine ในการทำนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ Gangstar นี่ก็เป็นภาคใหม่นะครับแต่อันนี้ก็จะเป็น closed beta นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ ตัวเกมอยู่ที่แค่3กิกนั่นเองนะครับน่าจะลง มือถือด้วยเหมือนกับทุกๆภาคหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่ตอนนี้สามารถเล่น closed beta ได้ฟรีที่ Steam นะครับผม Steam เลยนะครับผม ผมก็ได้ทำการขอ
Wake up!
เล่น มาแต่ว่า
Napping on the way to the heist? Not part of the plan.
คอมผมดันกระตุกอะครับผมโอ้แต่ผมปรับ Epic นะปรับทุกอย่างสุดเลย
Hey, cut the kid some slack. Back when I was riding it in
นะครับ
You're not in Vegas.
โอ้ภาพยังสวย
You're in Brooklyn.
แล้วก็ตัวเกมมีให้เปิด
You drive, the kid pulls the holdup, I'm the mastermind.
Ray Tracing ด้วย
Got it?
แต่เผอิญ แค่นี้ก็กระตุกแล้ว แล้วก็ ไม่ใช่การ์ดจอ
What kind of a mastermind plans a bank job for 11 in the morning?
RTX ด้วย ก็ เลยเปิด Ray Tracing ไม่ได้นะครับ ก็ไปหาดู คนที่เล่น
A very talented mastermind.
Ray Tracing เลยได้นะครับผม
Who expects to be robbed at brunch?
กราฟิกบอกเลยค่อน ข้างสวยนะครับผมแทบจะแบบเหมือนกับ Watch Dogs Legion ได้เลย
Whatever you say, boss.
โอเค
Okay, I took out the drones and scanners, so you should be clear to
ก็เล่นแบบกระตุกนี่แหละ ให้ทุกคนดู
do crimes.
อันนี้เป็นขับ รถอัตโนมัตินะผม
You sure about this?
เอ้ยมันกระตุกเกินไปหรือเปล่า
Back in Vegas, we always used
Okay, Joe?
ซึ่งเป็น Gangstar ถ้าใครเคยเล่น Gangstar นะครับ
Shh, no notes.
ผมก็จะ
Wait in the car.
I suppose run to the front
รู้ว่าก่อนเป็นเกม Open World
New kid,
or...
ที่ แบบน่าจะ
mask up, head in, and stick up the last teller on the left.
กว้างนะครับผม ตอนนี้อยู่ ที่
Let's make some money.
Gangstar Origin นะครับไม่ใช่นะครับ ตอนแรกมันเป็น Gangstar Vegas แล้วก็มี Gangstar Origin มาใช่ไหมโอ้จะไปกระตุกจังเลย ดูดิ ภาพยังสวย ภาพสวยจริง แต่ว่ากระตุกไปเปล่ามันกระตุกไปเปล่า ปรับลงให้ลื่นๆหน่อยได้ไหม setting ก่อนเลย โอเค อันนี้เป็น Full HD ได้ไหม Full HD กับอันไหนก็เหมือนกันแหละ เจอกรูเต้ อันนี้ Epic ปรับลงได้ไหมปรับสัก เอาสัก medium ทั้งหมดเลยแล้วกัน เอา medium ทัก medium กระตุกอีกก็แสดงว่า โค้ดจะกินสเปค อันนี้คืออะไร motion blur ปิดไปได้ไหม ไม่อยากเปิด motion blur VSync อ๋อ อันนี้เลยตัวปัญหาเลยตัวกระตุกเลย FPS Unlimited การกดเซฟไป เฮ้ย คือตั้งค่าใหม่ๆยังกระตุกอ่ะ เอาจริงดิ <laughs> ทำไมภาพมันยังสวยอยู่เหมือนเดิม มันเหมือนไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลย แต่ว่ามันจะกระตุกเหมือนเดิม เดี๋ยวขอปรับ low เลยแล้วกัน ถ้ายังเล่นไม่ได้อีก คอมผมจะกากเกินไปไหนวะล่ะ <laughs> เฮ้ย หรือไปเกมมันก็อาจจะดีเกินแบบภาพสวยเกิน คือมันยังเป็น closed beta อยู่นะครับ ก็ไปลอง โหลดมาเล่นก็ได้นะครับผมไปรับ closed beta มาเล่นก็ได้นะครับที่ Steam นะครับผม แต่ถ้าใครมีมือถือนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้ ใน Play Store มีหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่มีมือถือนะ เอ้ย ปรับ low ยังกระตุก <laughs> จะกระตุกไปไหนวะ เฮ้ย อ๋อกลับมาลื่นแล้วแสดงว่าเมื่อกี้มันโหลดภาพอยู่ใช่ไหม เฮ้ยมันก็ดูหน่วงๆอยู่เลย FPS น่าจะอยู่สัก 20 ได้นะพอเดาได้ประมาณ 20 เข้าไปข้างใน texture มันน่าจะน้อยกว่าข้างนอก มันก็เลยดู ยิงปืนไฟฟ้า เรามาปล้นนะปล้นราคาได้ไหม
Heavens!
ยกมือขึ้น <laughs> ภาพโคตรกาก คือแบบคอมจะกากไปไหนวะเนี่ย เออเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ยังไงอะยังไงต่อ ยังไงอะ ยังไงต่อครับ เอาผมเดินเล่นไปทั่วแล้วอ๋อออกไปข้างนอก วิ่งได้ไหมวิ่งได้ เราเอาเงินไปแล้วเพื่อน
Hey!
เฮ้ย
No sudden movements. I'll just take that.
โอ้โห คือโดนหักเลย บ้านะไปดูสำหรับใครที่ ยูทูบเบอร์ดังๆน่าจะคอมลื่นนะไปดูกันได้นะครับ
Have fun in prison, suckers!
FPS ได้เอ้ย ภาพน่าจะสวยมากเลย
Hands up!
Joe?
แล้วให้เล่นฟรีด้วย
Joe! Oh, you
โอ้โหเฮ้ยกระจกมีแตกไปเนี่ยเฮ้ยมี แตกด้วยโอ้โห
Okay, new kid.
โคตรเฟี้ยวเฮ้ยแล้ว
Take out those patrol guys. I'll figure something out.
มีหลบมีอะไรไหม กด C เพื่อ
Just gotta hack into the NYCS dispatch system, send over the control Staten Island.
หอบได้โอ เค โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวดูเลือดตัวเองยังไง
Go for cover!
เพียบเลย
Go for cover! Reload now!
บ้าเอ้ย เผอิญที่มันยิงไม่โดนเพราะมันกระตุกกันดิ
Move the cover!
เออ มันยิงไม่โดนหรืออะไรวะหรือปืนมันดีด
Go to cover!
เป็นปืนได้ไงเป็นปืนยังไง ปืน เอา อ๋อเป็นปืนกดปืนได้ เฮ้ย โห อะไรวะเนี่ยมันยิงผมเนี่ย มันกระตุกจนผมยิงไม่โดนแล้วนะ ใส่กระสุนก่อน ออกไปข้างนอก เอาปีนออกไปตรงนี้ได้อยู่ เก็บปืนได้ไหม เก็บปืนยังไงวะ เอ้ยกด F โอเค ปืนไหนวะที่ได้มา ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ กด L L เอาแล้วเก็บปืนมาแล้วปืนไปอยู่ไหนอะ โอเค ปืนไหนก็ใช้ไปแล้วกัน แล้วมันจะกระตุกไปไหนวะนะ
Okay. I got him off your back for now.
โอเค
Find another car.
กดชิปค้างน่าจะวิ่งออกจากวงแดง แล้วเก็บอาวุธยังไงอะ เอา แล้วติด วิ่งก่อน แล้วก็ตกมีลื่นบ้าง วิ่งเดี๋ยวนะเก็บอาวุธยังไงอะ วิ่งออกจากวง โอเคเราหนีออกจากวงแล้ว ดาวเรามี3ดาว ขณะนี้ปรับต่ำสุด <laughs> ยังกระตุกกับผมไม่รู้จะทำไงละ เดี๋ยวผมขอกด L ดูก่อน มันมีแบบเป็นมือเปล่าไหมไม่มีหรอ แล้วเลขหนึ่งคืออะไรอะ ไม่มี คือต้องวิ่ง เอาให้ผมไปยังไงอะ Welcome ดูเดี๋ยวให้ผมทำอะไรเนี่ย ดาวไม่หายเลย ผมยังเล่นไม่เป็นอยู่ เอ้ยพวกรถอะไรแบบดู ทันสมัยขึ้นนะโอ้โหเป็นแนววัดด็อกเลย เอาขึ้นรถหน่อยแล้วกัน
Yes! Go, go, go!
โอเคนี่
Okay. Okay, bad news. Joe sold us out to corporate security, and now you're extremely wanted.
โอ้ 1,000 กว่าเมตร
Like a lot.
หมวยรถโคตรเท่โอ้โห
Good news! You've been promoted to getaway driver. Yay!
อย่าง กระตุก
Look, just get to a rendezvous point across town. We'll regroup. Cease pursuit. We've lost him.
เอ้ยยกล้อไป นี่เดี๋ยวผมจะปรับสุดให้ทุกคนดูเอาแบบกระตุกกระตุกเหมือนเดิมแหละ จะได้แบบ กราฟิกชมกราฟิกไปด้วยเอาแบบกระตุกไปเลย ไอ้ไป ระเบิดระเบิดไปเลย yes โอเคเราก็ apply ไป
Oh no!
โอ้ เราไปโหลดภาพสักครู่เด้อ
Learn to drive, asshole!
เอ้ยมันเลี้ยวไม่ได้มันกระตุก ภาพยังไม่โหลด เลยยังไม่ชัดเพราะคอมนี่แหละ ชนไปมั่วแล้ว พอเหอะเล่นโลอะไรดีแล้ว <laughs> แล้วก็ตุกไปไหน ภาพเพิ่งโหลด เอาโลเลยดีแล้ว กว่าจะโหลดภาพให้ apply แล้วปรับไปแล้ว ไปครับไปครับขับรถไป ดาวหายแล้วไม่ใช่หรอ โอ้ยพังหมด คือมันกระตุกไง รถดูดีรถดูดี รถตำรวจดีกว่าใช่ไหมมันมีไฟวิ่งบอก รถ ไอ้มันกระตุกไปไหนอ่ะเนี่ยแค่3 กิกแล้วตัวเกม น่าจะลง Android ด้วยไหม เหมือนกันกับ พวกภาคอื่นๆเฮ้ยมันกระตุกไปไหนเฮ้ย เลื่อนกว่านี้หน่อยไม่ได้แล้วไงล่ะโหย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เลย คือถ้าแบบปรับสุดได้ภาพเป็นอย่างสวย แต่พอเอิญปรับโลยังไม่ได้เลยเนี่ยไม่ไหว พอไม่ไหวจริง เอาชนป้ายไปแล้ว เละหมดรถ แล้วมันจะกินสเปคเป็นไหนวะ มาถึงแล้ว อยู่ดีๆลื่นขึ้นเฉย เอาเลยขับรถมาจอดตรงนี้ อะไรวะ ใช่ไหม
Yes, brilliant!
Surrender. We have you surrounded!
โอ๊ย
Oh, god damn it!
โอ๊ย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  ตำรวจ ตามมาถึงนี่เลย
This is bad. This is bad. I cannot go to prison. Gotta get out of here.
ตำรวจตามมาถึงนี่เลย
You're okay, right? Keep shooting people.
ใส่กระสุน
And you're alive. Still.
หมดยัง ใส่กระสุน
Congratulations.
ไปวิ่ง นั่น Welcome to New York แล้วเมาส์อยู่ไหนวะโอ้นี่ไง คอนเดียวไป
All right. I can fix this. Just gotta clear your name somehow.
ไปตาม quest อีกแล้ว300
Okay, I put a pin on your map. Go there and ask for Artie.
โอ้ยภาพกากเพราะคอมกากนี่แหละภาพกากยังไม่พอกระตุกอีก อยู่รถนะครับ
Artie's great. Works for the union. Real good friend.
ก็อยู่ดีๆลื่น
Acquaintance.
แล้วก็กระตุกกลับไป กระตุกอีกแน่นอนผมว่า
Business associate. Okay, maybe I better call him in advance.
ดูดิ อยู่ดี มาโอ้ยมีแมคโครด้วยขับได้ไหม ต้องปีนขึ้นไปก่อนไหม ขับไม่ได้หรอ โอ้ยเสียดายขับไม่ได้ครับ ขับได้นี่จะมันเลย วิ่งแป๊บ เอารถไปจอดอีกเหรอหรือยังไง ออฟฟิศใครอะ ทำอะไรครับ
Cloud told me about the bank job. Tough break. I think I can get the police off your back, but I need a favor first.
แล้วมันเก็บ อาวุธยังไงเนี่ยไม่บอกผม
Get in the sedan just outside the warehouse. I'll explain over the radio.
เอา ยังไงต่อครับ เอา บอกก่อนสิว่ากดอะไรกดยังไง อ๋อไปอ๋อรถ
Okay, you're headed for a private supercar auction up by the bridge.
มันบึมบึม
Your license plate should get you past security.
โอ้ ขับรถไป แล้ว
I don't like this. Too many variables.
ดู ความกระตุกนี่ส
What's the angle here?
ิ
Nothing fancy. I just need you to steal one of their cars.
มันแบ
One of those new Aurora prototypes.
นเอ้ยผิดทาง โอ้ยไม่เป็นไร
Aurora? Like dystopian tech conglomerate Aurora? Bought out by the police Aurora?
โอ้ย
Oppressive neo-fascist Aurora?
โอ้ย ชน ไปมั่วเลยชนไป
Yes, Cloud, I have read your blog.
ทั่ว
Look, the car's a neon green Waywind. You can't miss it. Counting on you.
โอ้ เอางี้ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> เล่นนานคงไม่ไหวว่ะ มันกระตุกเกิน เอ้ามีวาร์ปมาโผล่ตรงนี้ด้วยโดน ชนโอเคประมาณนี้มันกระตุกเกิน